สวัสดีเจ้าของหมู่บ้าน Clash of Clans ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมซาตาน ZadistiX คลิปนี้เอาใจคนเล่นสายอากาศโดยเฉพาะจากความเดิมตอนที่แล้ว ไทยได้จับคู่กับมาเลเซียไปสู้กับอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์พี่ปื้มวีอาโซจัดให้ไทยไป ห้า ดาวนะครับ ทางมาเลเซียมีเทพอยู่หนึ่งคนชื่อว่า Harris Gameboy เขาใช้เซตแข่งระดับโลกทำบ้านแตกภายใน ยี่สิบ วิหลังจากนี้สายอากาศจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะทาง Supercell ได้ยืนยันอัปเดตหน้าซุปเปอร์บอลลูนจะมาแล้วนะครับ ติดเจ็ตเร่งความเร็วไม่ต้องพึ่งยาเร่งอีกต่อไป มุ่งหน้าเข้าไปหาป้อมใช้ล่อกับดักหรือตัดป้อมได้ดีมากๆ แถมอึดขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะครับ ฟังดูแล้วผมอยากฝึกเล่นสายอากาศเลย เดี๋ยวเราไปดูเซตทำลายบ้านภายใน ยี่สิบ วิว่ามีอะไรบ้าง ในเซตจะประกอบไปด้วยธนู สาม ตัว ซุปเปอร์ระเบิด สอง ตัว บอลลูน ยี่สิบสาม ตัว มินเนี่ยน สิบเอ็ด ตัว ลาวาฮาว สาม ตัว ไอซ์โกเลม สอง ตัว และนักล่าหัวอีก สี่ ตัวนะครับ น้ำยาจะมีสายฟ้า หนึ่ง ม่วง หนึ่ง แช่แข็ง สาม ล่องหน สาม ยาพิษ หนึ่ง แล้วก็ดินไหวอีก หนึ่ง นะครับ ใน clan ให้ขอเป็นซุปเปอร์พ่อมดเท่านั้น เพราะเราใช้ส่วนนี้นะครับในการทำลายบ้านก่อนที่มันจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภายใน ยี่สิบ วิขอน้ำยาเร่งความเร็วอีก สาม ขวดนะครับ และ Siege Machine ให้ขอเป็นบอลลูนทิ้งระเบิดเท่านั้น เราจะใช้ยาล่องหน สาม ขวดกับยาม่วง หนึ่ง ขวดนะครับ เพื่อให้ซุปเปอร์พ่อมดมุ่งหน้าไปหาบ้านและทำลายป้อมแถวนั้นให้เกือบหมดนะครับ และใช้ King Queen ในการตัดป้อม replay นี้ถูกส่งมาโดยคุณแฮร์ริสนะครับ ต้องบอกเลยว่าเทริชมากาซี่มากนะครับ ขอบคุณมากๆ เซตนี้จะตียากง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเริ่มมาให้เราสังเกตก่อนว่าบ้านเขาอยู่ฝั่งไหน ด้านไหนตื้นที่สุด เพราะเราต้องเข้าไปทำลายบ้านให้เร็วที่สุดนะครับ ด้านซ้ายตื้นเกินไปแถมป้อมน้อย ด้านขวากำลังดี ให้เราปล่อยลาวานำหน้าตามติดด้วยบอลลูนนะครับ สองสิ่งนี้ความเร็วไล่เลี่ยกันมันจะตามติดกันมาเลย พอบอลลูนใกล้แตกปายาล่องหนพร้อมกับยาม่วงทันที ซุปเปอร์พ่อมดจะทำลายบ้านเอ็กซ์โปแล้วก็เครื่องดีดหินให้นะครับ ห้ามให้บอลลูนแตกเด็ดขาด ไม่งั้นถือว่าล้มเหลวเลยโอ้โห ลาวาฮาวไม่ไหวครับ ลูกโป่งดำเครื่องดีดหิน สามวิแตกครับ มาถึงแล้วยาล่องหนยาม่วงขวดแรกครับ ใช้ธนูในการเฝ้าแคนนั่นแหละครับ บ้านติดยาล่องหนขวดที่สอง นับสี่วินะครับ ยาล่องหนขวดที่สาม มันล่องหนได้แค่สี่วิเท่านั้นนะครับ เครื่องดีดหินจะได้หรือไม่ นั่นแหละครับขออีกทีเรียบร้อย สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราปล่อยไอซ์โกเลมกับ King Queen นะครับ ตรงป้อมปืนใหญ่เลย ห้ามให้ Queen ถูกโจมตีก่อนนะครับ เราใช้ยูนิคอร์นกับ Queen เราใช้แพะกับ King นะครับ ปล่อยบอลลูนด้านซ้ายเพื่อตัดป้อมธนูกับป้อมปืนใหญ่ ไอซ์โกเลมตายแล้วครับ เซตนี้จะอันตรายมากกับเครื่องดีดหินเสาลาวาหลายเป้าหมายนะครับ อย่าโดนสองสิ่งนี้ ซุปเปอร์ระเบิดนะครับ เข้าขวาเลย ตอนนี้ King Queen จะเข้าในแล้วนะครับ กดไม้ตาย King ทันที ตัวใน clan ออกมานะครับ ใช้ยาพิษช่วยเลย อันนี้คือเขาเน้นปริมาณนะครับ เพื่อถ่วงเวลา Queen ทำลายเสาลาวานะครับ ด้านซ้ายบอลลูนหมดแล้ว อย่าใช้หมดนะครับแล้วแชมเปี้ยนช่วยตัดครับ ตอนนี้ King น่าจะเข้าในแต่ Queen น่าจะออกนอก เราเอา minion ช่วยตัดอีกแรงหนึ่งนะครับ แล้วแชมเปี้ยนจะเข้าไปกับ King นี่แหละครับ เราจะเหลือยาดินไหวกับยาสายฟ้าให้เราปาใส่ air defense กับเสาลาวาไปเลยนะครับ ลดเลือดประมาณครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับ ลดเลือดไป แล้วแชมเปี้ยนน่าจะเก็บ Eagle ให้ได้ Eagle น่าจะไปเล็ง Queen แล้วครับ มาแล้วจังหวะนี้นะครับ ด้านขวาล่างเราจะปล่อยบอลลูนกับ Grand Warden นะครับ จะบินหรือจะเดินก็ได้ ใช้ Lava Hound ที่เหลือหรือ Ice Hound นะครับ อันนี้คือได้ทั้งหมดนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยหมด ให้เหลือประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับ เรียบร้อยแช่แข็งครับ เสาลาวาหยุดทำงานหนึ่งอัน Queen ยังไหวอยู่ เพราะฉะนั้นเราปายาแช่แข็งใส่จังหวะนี้ได้นะครับ หรือกดไม้ตาย Warden ไปเลย ห้ามให้โดนดีดครับ นั่นแหละ เป็นอมตะ แปด วินาที เหลือบอลลูนอีก สี่ ตัวครับ minion อีก สอง ตัวเราตัดสายได้ ยาล่องหนขวดแรกครับ เหลืออีกสองขวดนะครับ ยาเร่งความเร็วปาไปเลยนะครับ ไม่ต้องหวง แช่แข็งอีกครับ เสาลาวากับ air defense ทำอะไรไม่ได้ครับ เราปายาแช่แข็งใส่ clan โชว์นะครับ clan ติดแอร์ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือป้อมที่สามารถตอบโต้ได้แล้ว นี่นะครับ เราเหลือบอลลูนเยอะมากๆเลย ผมเชื่อว่าน่าจะเหลือประมาณเกิน ยี่สิบ นะครับ อาจจะถึง ยี่สิบ ด้วยซ้ำโอ้โหระเบิด สอง ลูกซ้อนดีนะเนี่ยที่ไม่เข้าด้านซ้ายนะครับ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ เซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตที่ต่อให้ตียังไงนะครับ เราก็ได้อย่างต่ำสองดาว แค่อย่าพลาดตอนแรกนะครับ มันจะกดดันมากๆตอนแรกนะครับ เพราะเราทำบอลลูนทิ้งระเบิดนะครับ แต่คือมันจะจบทันทีนะครับ เน้นย้ำนะครับ เซตนี้แพ้เครื่องดีดหินกับเสาลาวาหลายเป้าหมาย นั่นคือเหตุผลที่เราทำลายบ้านก่อนก็เพราะว่าบ้าน สิบสี่ ถือว่าเป็นเสาลาวาหลายเป้าหมายเช่นกันนะครับ พอบ้านแตกให้เราปล่อย King และ Queen ตัดป้อมแล้วก็เข้าไปทำลายเสาลาวาให้ได้อย่างน้อยอีกเสาหนึ่ง เราใช้บอลลูนอย่างน้อย สอง สาม ตัวนะครับในการตัดป้อมซ้ายและขวาเพื่อเป็นการบังคับให้แชมเปี้ยนเข้าตาม King ไปเก็บ Eagle นะครับพอกับดักโผล่ขึ้นมาเราก็ปล่อย Warden กับบอลลูนได้เลยจะได้รู้ว่ากับดักแต่ละอันอยู่ตรงไหน เราจะเสียยาล่องหนสามขวด ยาม่วงหนึ่งขวดนะครับเพื่อเก็บบ้าน จากนั้นเราจะเหลือยาดินไหวยาพิษ ยาสายฟ้าและยาเร่งความเร็วนะครับ ยาดินไหวกับยาสายฟ้าเอาไว้ลดเลือด เสาลาวา air defense หรือเครื่องดีดหินนะครับลดได้เกือบครึ่งเลยพอกับดักติดหมดเราปล่อย Warden กับบอลลูนทั้งหมดไม่ต้องห่วงยาเร่งความเร็วนะครับใช้ให้หมดเลยกดไม้ตายแปดวินาทีเราจะเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายมากๆนะครับมันจะกดดันแค่ตอนเริ่มเท่านั้นถ้าบอลลูนทิ้งระเบิดเราแตกเราจะเก็บได้อย่างเก่งสุดสองดาวอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับ กดปุ่ม subscribe ติ๊กปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนไม่พลาดการลงคลิปใหม่ๆ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีได้รับ Gold Tier อยู่ใต้คลิปนะครับ ประกาศมาแล้ว เจ็ด คลิป คนได้ไม่ทักมาเลย ฉะนั้นอย่าลืมติ๊กปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนด้วย เพราะคลิปต่อไป คุณอาจเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวเรามาดูกันอันที่สอง อันนี้เป็นบ้าน สิบสาม บ้านอยู่ข้างล่างสุดพร้อมกับฮีโร่ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ เรียงเป็นหน้ากระดาน อย่าปล่อยบอลลูนทิ้งระเบิดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ มันตื้นเกินไปให้เราปล่อยจากด้านซ้ายหรือด้านขวา เราเข้าจากด้านซ้ายดีกว่านะครับ เพราะเป็นเสาลาวาหลายเป้าหมาย ตื้นๆแบบนี้ปล่อยบอลลูนไปแทงเลยครับ แล้วก็บอลลูนทิ้งระเบิดตาม เตรียมตัวยาล่องหนกับยาม่วงครับ ขวดแรกนั่นแหละครับซุปเปอร์พ่อมดจะเก็บได้หมดหรือไม่ มาแล้วครับมันชิ่งขวดที่สองยังล่องหนอยู่นะครับ สาม สี่ ขวดที่สามบ้านแตกเรียบร้อย ป้อมพ่อมดได้อีกป้อม Queen ไม่ตายครับ โอ้โห สิบสามเปอร์เซ็นต์ เสาลาวายังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย King กับ Ice Golem และ Queen นะครับ ตรง barrack ด้านซ้ายล่างนะครับ นี่เลยซุปเปอร์ระเบิดครับ เปิดได้แล้ว ผมบอกว่า King Queen เข้าไปเก็บเสาลาวาพร้อมกับเครื่องดีดหินนะครับ ก็เท่ากับว่าภารกิจของ King Queen สำเร็จนะครับ ห้ามตายก่อนนะครับ นั่นแหละ Ice Golem ตาย เปิดไม้ตาย King ไปเลย เก็บเครื่องดีดหินได้เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ผมมองว่า Queen เข้าขวานะ ตัวใน clan เป็นธนูครับ โอ้โห ผมว่า Queen ไม่ไหว ยูนิคอร์น heal Queen ไม่ไหวครับ ปาดินไหวลดเลือดครับ จังหวะนี้ต้องใช้แชมเปี้ยนในการช่วยครับ เปิดไม่ตายเลยปาป้งป้งป้งนะครับ เสาลาวาเหลือเลือดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นิวลั่นนะครับ กดเพื่อให้มันปาโล่เพื่อลดเลือดของป้อมให้เร็วที่สุดนะครับ ผมว่า Queen ไม่น่าจะไหวละยูนิคอร์นตัวเดียว โอเคครับ แล้วแชมเปี้ยนน่าจะไปตายจังหวะนี้แหละครับ เก็บ air defense ได้สองอันแล้ว เปิดไม้ตาย Queen ครับ จังหวะนี้เราจะเข้าจากด้านซ้ายครับ Ice Hound บอลลูนครับ เก็บเหลือไว้อีกสักแปดตัวนะครับ หกถึงแปด ตัวปายาแช่แข็งเลยนะครับ เก็บยาแช่แข็งของคุณไว้เพื่อเครื่องดีดหินกับเสาลาวาหลายเป้าหมายโดยเฉพาะนะครับ อย่าไปแช่อย่างอื่น มานะครับ Queen ตี Eagle ครับ เรียบร้อย ลาวา Hound แตกนะครับ เป็นน้ำแข็ง ด้านขวามาอีกครับ เดี๋ยวบอลลูนจะมาถึงครับ เหลือยาเร่งอีกขวดหนึ่ง เราเร่งให้บอลลูนชุดเก่ามาเจอชุดใหม่ เห็นไหมครับ ปาใส่เครื่องดีดหินนะครับ อย่าปาใส่อย่างอื่น มาแล้วมันปาใส่ลาวาพับดีมาก แทงให้หน่อย สองลูกครับ ทนได้หนึ่งที ทนได้หนึ่งทีไม่ร่วงครับ หนึ่งที อีกลูกหนึ่งต้องกดไม้ตายนะ ไม่งั้นร่วงทั้งกอง นั่นแหละครับ จบ เครื่องดีดหินพังปั๊บ เสาลาวาเป้าหมายเดี่ยว ไม่มีปัญญาเก็บบอลลูน ยี่สิบ อันหรอกนะครับ ตอนนี้ King Queen ตายเรียบร้อยครับ เหลือแค่ Warden รถแชมเปี้ยนก็ตายแล้ว แล้วปล่อยนักล่าหัวไปข่มขืน King เลยครับ เหลือเลือดแค่นี้ ห้า ตัว ตายครับ เรียบร้อย จังหวะนี้บอลลูนจะเก็บเสาลาวาได้หรือเปล่า มีกับดักสายอากาศด้วย มันจี้ Warden แล้วนะครับ Warden ใช้นกฮูก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด และก็หนึ่งร้อยนะครับ ง่ายๆเลย มีขั้นตอนหลักๆอยู่แค่สามนะครับ ก็คือทำลายบ้าน ทำลายเสาลาวาหนึ่งเสา เสร็จปั๊บนะครับ ปล่อย Warden กับบอลลูนเลยแค่สามขั้นตอนเองนะครับ ง่ายๆ ก็นี่แหละครับ เป็นเซตตี wall ที่ดีอีกเซตหนึ่ง ต่อให้เราปล่อยพลาดบอลลูนแตกก่อนซุปเปอร์พ่อมดน่าจะโจมตีชิ่ง โดนป้อมโดนบ้าน โดนฮีโร่จนเกือบสาหัส เราแค่ปล่อย King และ Queen เข้าไปซ้ำ เก็บให้ได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สอง ดาวแล้ว โอกาสพลาดมันยังน้อยมากๆนะครับ แต่เซตนี้จะลำบากมากกับคนที่ข้าม King และ Queen เพราะอย่างที่เราเห็น King Queen มีบทบาทในการทำลายเครื่องดีดหินกับเสาลาวามากๆหลังจากนี้ผมคงฝึกเล่นสายอากาศจริงจังแล้ว เป็นไปได้ไหมถ้าผมจะขอคลิปนี้ หนึ่งพัน ไลค์ คลิปหน้าผมจะแนะนำสัตว์เลี้ยงว่าเหมาะกับฮีโร่ตัวไหนสามารถสลับกับตัวไหนได้บ้าง อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ สุ่มแจก Gold Tier ทุกคลิป Clash of Clans ที่ผมลงประกาศรายชื่อผู้โชคดีอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ใครอยากได้เซตปล้นง่ายของบ้าน สิบสอง ถึงบ้าน สิบสี่ คลิกเลยด้านบน ใครอยากได้แบบบ้าน หก ถึงบ้าน สิบสอง คลิกเลยด้านล่าง วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ